ชาเขียวเย็นนะครับ ของร้านเชฟชาติเลยนะครับ มาลองชิมกันหน่อยท่านผู้ชม อร่อยเข้มข้น บอกเลยนะฮะร้านเชฟชาตินะครับ เครื่องดื่มเข้มข้นทุกแก้วนะครับ ไม่มีหวงของ สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับ กับวันนี้ก็จะพามา ทำเมนูเครื่องดื่มกันนะครับ กับเมนูชาเขียวเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมรวมถึงวิธีทำว่ามีอะไรบ้างมาครับอ่ะ อยู่กับแม่ค้าคนสวยเหมือนเดิม
อ่าส่วนผสมหลักเราจะเป็นน้ำชาเขียวนะคะน้ำเบสชาเขียว
อันนี้ น้ำเบสชาเขียวก็คือจะใช้เป็นผงชาเขียวอย่างนี้นะครับ ก็คือจะ ต้มน้ำให้เดือดนะน้ำ 1,200 ml ต้มให้เดือดนะฮะแล้วก็ใช้ผงชาเขียวนะครับ50 กรัม ลงไปละลาย แล้วก็ปิดฝาอบไว้ 10 นาที เราก็จะได้เป็นน้ำเบสชาเขียวอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นสูตรของร้านเชฟชวนชิมนะครับ ต้องอบไว้ 10 นาทีนะครับ จะได้เข้มข้นมากเลยนะแล้วเราก็จะมาดูส่วนผสมอย่างอื่นว่ามีอะไรบ้างอ้าวเชิญ
อย่างที่สองจะเป็นนมข้นจืดนะคะแล้วก็น้ำเชื่อม นมข้นหวานแล้วก็น้ำร้อน
น้ำร้อน
แล้วก็ครีมเทียมค่ะ
จะเป็นครีมเทียม เป็นผงครีมเทียมนะครับ เราไปดูวิธีการทำว่ามีอะไรบ้างไปครับ เราก็จะมาเริ่มผสมส่วนต่างๆของ ชาเขียวเย็นของเรานะครับ อันดับแรกเลยก็จะเป็นผงครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ตามด้วยน้ำร้อน 30 ml เทผสมลงไปกับผงครีมเทียมนี้คนให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วย น้ำเบสชาเขียว 120 ml คนซ้ำครับ พอได้แล้วก็มาลงเป็นน้ำเชื่อม 20 ml เทลงไปครับ นมข้น 20 ml เทลงไปครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบครับ สุดท้ายก็จะลงเป็นนมสด 40 ml นี่นะครับ เทลงไปแล้วก็คนซ้ำอีกรอบนึงครับ แล้วก็เทลงแก้วไซส์ 22 ออนซ์เติมน้ำแข็งเต็มแก้วอย่างนี้นะครับ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับชาเขียวเย็น อร่อยหวานมัน ดื่มแล้วดับร้อนได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยครับ ชาเขียวเย็นนะครับ ของร้านเชฟชาติเลยนะครับ มาลองชิมกันหน่อยท่านผู้ชม อร่อยเข้มข้น บอกเลยนะฮะร้านเชฟชาตินะครับ เครื่องดื่มเข้มข้นทุกแก้วนะครับ ไม่มีหวงของนะครับ ชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ